สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ คิดถึงเหมือนเดิมค่ะ จุ๊บๆนะคะ วันนี้นิ่งก็จะมาพูดต่อใน อี พี ที่หกนะคะว่านิ่มออกจากงานร้านอาหารญี่ปุ่นแล้ว นิ่งก็ไปทำงานอยู่ที่ ร้านคาราโอเกะไทยนะคะ แล้วก็ทำอยู่ได้ไม่นานเนาะ นิ่งก็เลยต้องกลับเมืองไทยนะคะ กลับไปทำไม กลับไปแต่งงานค่ะ เพราะว่าแฟนบอกให้กลับ แล้วทำไมเราถึงยอมกลับ แล้วทำไมถึงไว้ใจว่าเขาจะกลับ จะตามไปแต่งกับเราใช่ไหมคะ คือตอนที่นิ่มจะกลับเมืองไทย เขาก็เอาเงินกับพ่อกับแม่มาให้เรา เพื่อที่จะให้เรากลับบ้าน คือเป็นค่าสินสอดว่างั้นเถอะค่ะ ก็คือเขาให้ตรงนี้มา ก็นิ่มก็เลยกลับนะคะ กลับมาเพื่อที่จะเตรียมงานแต่ง ก็นิ่มกลับมาได้หนึ่งเดือน เพื่อเตรียมงานเตรียมอะไรเรียบร้อยแล้วค่ะ เขาก็ตามกลับมา ตามไปที่เมืองไทยไปกับแม่เขาสองคนนะคะ ไปกับแม่สองคน เพื่อที่จะไปทำพิธีแต่งงาน เพราะว่าเราก็บอกเขาว่าต้องมีผู้ใหญ่ไปด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ พอดีแม่เขาก็เอ่อไม่เคยไปต่างประเทศด้วย เขาก็เลยพาแม่เขาไปเที่ยวต่างประเทศค่ะ ก็เลยได้เที่ยวเมืองไทยนะคะ ก็เลยไปแต่งงานที่เมืองไทย ก็ไปช่วงก่อนสงกรานต์นิดนึง อ่า ก็มันต้องจดทะเบียนก่อนใช่ไหมคะ เขาอยากจดทะเบียนก่อน แต่ทีนี้เราบอกว่าต้องทำพิธีก่อนก็ได้ จดทะเบียนจดทีหลังก็ได้ พอดีมันเข้าช่วงจังหวะสงกรานต์แล้วมันวันหยุดเยอะ เขาก็ไม่เข้าใจตรงนี้ โอ้โห ทะเลาะกันใหญ่เลยค่ะ ก่อนแต่งงาน <laughs> นะคะ โอ๊ย ถ้า ถ้าไม่ฟัง ถ้าไม่ไปงานแต่งฉันนะ เธอก็กลับไปเลยไป อะไรอย่างเงี้ย ส่วนเจ้าบ่าวเดี๋ยวฉันหาทีหลังก็ได้ <laughs> เรา เราก็คืออาการโมโหเนาะ ตอนนั้นน่ะ คือที่บ้านก็เตรียมงานเรียบร้อยแล้วเนาะ เตรียมงานเรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้ก็คือเราก็ไม่อยากให้ ให้ผู้ใหญ่เขา เอ่อ ทั้งญาติๆเนาะ ญาติๆก็มานอนค้างอ้างแรม รองานแต่งเราอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ก็ไม่อยากให้เสียทางนู้นทางบ้าน ก็โอ้โห ทะเลาะจนเขายอม <laughs> ถ้าไม่ยอมก็ขับเราก็บอกอย่างงี้ใช่ไหม เขาก็เลยยอม ก็เหมารถตู้ไปกันสามคนนะคะ แล้วก็มีเพื่อน แล้วก็ช่างทำผม ไปจากกรุงเทพ แล้วก็ซื้อชุดซื้ออะไรจากกรุงเทพไปนะคะ ก็ไปแต่งที่นู่น แล้วก็พอแต่งเสร็จ เราก็มาส่งเขากลับ กลับขึ้น อ่า มาจดทะเบียนทำอะไรเรียบร้อยเสร็จก็ส่งเขาขึ้นเครื่องกลับ อ่า นิ่มก็ขออยู่ต่อนะคะ ขออยู่ต่อเพื่อที่จะให้เขาเอาทำเรื่องจดทะเบียนมาที่ญี่ปุ่นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ อ่า เพราะว่าเราก็ไม่ได้อยู่เมืองไทยนานเนาะ ก็เลยอยากอยู่เที่ยวสักหนึ่งปีอะไรเงี้ย ก็เลยอยู่ถือโอกาสอยู่เที่ยวหนึ่งปีเลยนะคะ จะดูว่าเขารักเราจริงหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ดูว่าเออ เขาก็หาเงินส่งกลับบ้านให้เราทุกเดือนนะ เขาก็ส่งให้เราใช้ทุกเดือน เดือนละหมื่นกว่าหมื่นกว่านะคะ เพราะว่าค่าตอนนั้นค่าเงิน ค่าเงินบาทมันแข็งตัวมากนะคะ ก็ร้อยละ สิบเจ็ด สิบแปด เอง ก็เขาก็ส่งไปให้เดือนละ อ่า หกหมื่น เยน ห้าหมื่น เยน หกหมื่น เยน อย่างงี้ค่ะ ก็ส่งไปให้ทุกเดือน เราก็อยู่กินเที่ยวไม่ต้องทำงานอะไรหนึ่งปีสบายสบาย <chuckles> นะคะ ก็ทีนี้ก็พอครบหนึ่งปีแล้วก็กลับมานะคะ กลับมาแล้วก็ตกใจสิคะ พอกลับมาแล้วนึกว่าเพื่อน เอ่อ แฟนยังอยู่โอซาก้าอยู่ที่ไหนได้ เขาย้ายข้าวของ อ่า ทั้งของเราที่ยังเหลืออยู่เก็บเอาไว้นะคะ อ่า ไม่ได้เอากลับไปหมดเนาะ ก็ทั้งข้าวของของเราของเขา โอ้ ย้ายมาอยู่ที่เกาะเลยค่ะ อยู่ที่เกาะบ้านพ่อกับแม่เนี่ยแหละค่ะ ไอเราไม่อยากมาสิคะอยู่ที่เกาะ เพราะว่ามาอยู่ที่เกาะมันไม่มีเพื่อนเนาะ ไม่รู้จักคนไทยเลย ไม่รู้จักใครเลยอย่างเงี้ย เราต้องมาเริ่มต้นใหม่อ่ะ นับศูนย์เลยว่างั้น โอ้โห ทะเลาะกันใหญ่เลยค่ะ บอกไม่เอา ฉันอยากกลับไปอยู่โอซาก้า เขาก็ไม่ยอมไป ทำไมไม่อยู่โอซาก้า อยู่ที่นี่ฉันไม่ได้ทำงาน ฉันอยู่ไม่ได้ แล้วทีนี้แบบไม่มีเพื่อนด้วย แล้วฉันจะคุยกับใคร ฉันไม่มีเพื่อนอ่ะ จะให้ฉันทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ก็เขาก็เลยโอเค อยากทำงานใช่ไหม เขาก็เลยพาหางาน ก็พาหางาน เอ่อ มันก็หายากเนาะ อยู่ในเมืองที่นี่ เพราะว่า อ่า ร้านอาหารเราเคยทำ เราก็เลยอยากจะไปทำร้านอาหาร ก็จะไปสมัครล้างจานเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าอยู่ที่เขาไม่รับพนักงานล้างจานนะ เขาต้องการแต่พนักงานเสิร์ฟ เราก็โอเคเสิร์ฟก็เคยเสิร์ฟอยู่ ก็แล้วเขาก็บอกว่าเขียนได้ไหม อ้าว ไม่มีแบบคอมพิวเตอร์เหรอคะ เขาบอกไม่มี ต้องเขียนเอา ต้องเขียนเมนูตาม อ่า ตามเมนูเอาอะไร ตายแล้ว เราก็เขียนไม่ได้ ภาษาญี่ปุ่นก็ไม่ได้เก่งถึงขนาดนั้น เพราะเราไม่ได้ เอ่อ ไม่ได้เรียนเข้า เข้าโรงเรียนเรียนภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมคะ ไม่ได้ไปนั่งโรงเรียนเขียน เอ่อ นับตั้งแต่ อ่า กอไก่ถึงฮอนกฮูกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ คือแต่ภาษาญี่ปุ่นของเขาจะเป็นฮิรากานะ คาตาคานะ อะอิอูเอโอ อย่างงี้ใช่ไหมคะ อันนั้นเราไม่ได้เข้าไปเรียนภาษาเขาเลยไง เรามาเรียนด้วยตัวเอง เรียนรู้ด้วยตัวเอง คำพูดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่เราไม่ได้ไปเรียนอ่านไง มันก็เลยยากสำหรับเรา ก็เลยโอ้โห ทำยังไงดีล่ะทีเนี้ย เขาก็เลยพามาที่บ้าน ที่บ้านแฟนเขา อ่า ที่บ้านพ่อกับแม่เนาะ เขาก็เลยให้นิ่มมาอยู่ที่บ้านพ่อกับแม่ แล้วก็พอมาอยู่ที่บ้านเสร็จ อ้าว เราก็นึกว่าจะจบแค่นี้สิคะ ไม่ใช่ค่ะ พาแนะนำ แนะนำตัวให้กับ อ่า เพื่อนบ้านในหมู่บ้านเนาะ เขาก็จะเรียกเป็นหมู่บ้านหมู่หนึ่ง หมู่สอง หมู่สาม อะไรอย่างงี้ของเขาใช่ไหมคะ พอเข้ามาอยู่ในบ้านปุ๊บ เขาก็แนะนำเราให้กับคนในหมู่บ้านของเขาเนาะ อ่า ประมาณ ยี่สิบ กว่าหลังคาเรือน ก็มาแนะนำตัวให้ได้รู้จักกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอรู้จักกันฝากเนื้อฝากตัวเสร็จ ไม่พอนะคะ จะต้องจัดงานแต่งอีก โอ้ย เอาอีกเหรอ อะไรอย่างเงี้ย เสียดายตังค์จังเลย เพราะตอนนั้นเราไม่รู้ว่า ฉันไม่มีเงินเลยนะ จะมาจัดงานแต่งอะไรอีก อย่างเงี้ย เพราะว่า อ่า ไม่เป็นไร พ่อกับแม่ออกให้เองเนาะ พ่อกับแม่เขาก็เป็นคนจัดการออกให้หมดทุกอย่าง ก็คืองานแต่งก็คือแต่งเฉพาะญาติๆนะคะ ญาติๆก็มีแต่ญาติๆของเขาฝ่ายเดียวเนาะ เพราะว่าญาติเราไม่มา เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น ก็มาแต่งอยู่ที่นี่ อ่า ญาติๆมา ห้าสิบ กว่าคนค่ะ เฉพาะญาติๆนะคะ ห้าสิบ กว่าคน แล้วทีนี้ก็หมดไปก็แสนกว่าเยนเนาะ แสนห้าหมื่นกว่าเยนน่ะ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่สิ ร้อยไปอ่ะ หน่วยสิบ ร้อยพัน หมื่น แสน แสนหรือล้านเยนนี่แหละ อืม นี่ไม่แน่ใจ เขาก็จัดงาน โอ๊ย เสียดายตังค์จังเลย เอาตังค์ตรงนี้ให้ฉันส่งไปให้พ่อให้แม่ดีกว่าไหม อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ในความคิดของเรา แต่ก็เป็นเงินเขา เราก็ทำอะไรไม่ได้ เชื่อไหมว่าแขกที่มางานแต่งเราอ่ะ เขาใส่ซองให้เรามาเท่าไหร่ เราต้องเอาซื้อของคืนเขาอ่ะครึ่งหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะได้มาทั้งหมดนะ ไม่ใช่ แล้วก็ค่าอาหารอีกอะไรอย่างงี้อีก ค่าโรงแรมอีก โอ้โฮ ไม่เหลือแล้วค่ะ ติดลบแหละ งานแต่งอยู่ในญี่ปุ่นนะคะ ไม่ใช่ว่ามันจะสบายนะ ไม่ใช่ว่า เออ เงินใส่ซองมา เจ้าบ่าวเจ้าสาวได้รับ ไม่ใช่นะคะ คือทั้งหมดเป็นเงิน เงินค่าจัดงานทั้งหมดนั่นแหละ ก็คือให้พ่อกับแม่เขาจัดการ เราก็ไม่รู้เรื่องอะไรใช่ไหมคะ ก็นั่นแหละ ก็คือประเพณีงานแต่งของเขามันก็ โอ้โฮ ยุ่งยากอยู่เหมือนกันนะคะ เขาใส่ซองมาให้เท่าไหร่ เราต้องคืนครึ่งหนึ่ง คือ คือเราจะซื้อของคืน หรือว่าเราจะเป็น เป็นแคตตาล็อกให้เขาเลือกของเองก็ได้นะคะ ตามราคาที่เรากำหนดกับทางร้านเองว่าจะต้องเป็นสินค้าราคาเท่านี้ในแคตตาล็อกนะคะ ก็ให้แขกเขาเลือกเอานะคะ ก็จะเป็นแบบนั้นไป ก็พอเสร็จจากงานแต่งปุ๊บ เราก็บอกเราอยากทำงาน พอดี อ่า ญาติของ อ่า แฟนเขารู้จักกับคนที่ทำงานโรงงาน ก็เลย อ่า ถามว่าที่โรงงานเขารับคนไหม พอดีช่วงนั้นโรงงานเปิดใหม่ เขาก็ต้องการพนักงานอยู่พอดีนะคะ ก็เลย เอ่อ ไปฝากงานให้ โอ้โฮ กว่าจะเลือก เรียกตัวเราเข้าไปทำงานน่ะ ใช้เวลารอ สอง เดือนนะคะ เราก็ใจร้อนอยากทำงานเนาะ ไม่มีเงินส่งกลับบ้านให้พ่อกับแม่ บอกโอ๊ย เขาบอกใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ก็โทร โทรตาม โทรตามงานเนาะ กว่าจะได้ เชื่อไหม อ่า พอเขาเรียกไปสัมภาษณ์ ไปสัมภาษณ์ตั้ง สาม ครั้งนะคะ กว่าจะได้เข้าไปทำงาน เขาถามว่าพูดภาษาญี่ปุ่นได้ไหม พูดได้ค่ะ ฟังรู้เรื่องค่ะ แต่อีกคนหนึ่ง อ่า พอมาสัมภาษณ์จะพูดภาษาอังกฤษกับเรา เราก็บอกว่าไม่ต้องพูดภาษาอังกฤษก็ได้ คือตอนนี้ภาษาอังกฤษฉันเข้าโห เข้า เข้ารูเข้าหม้อเข้าไหไปเรียบร้อยแล้ว อ่า ภาษาญี่ปุ่นฉันฟังรู้เรื่อง อะไรอย่างเงี้ย ก็ เออ เขาก็สัมภาษณ์พูดภาษาญี่ปุ่น แล้วก็ดูพาสปอร์ต ดูวีซ่าของเราเรียบร้อย เขาก็โอเค มา มาทำงานได้เลย อะไรเงี้ย ก็ไป โอ้โฮ ไปทำงานวันแรก เชื่อไหมคะ ตื่นเต้นมาก แล้วทีเนี้ยใส่เสื้อผ้ายังไงอะ ก็คือไปทำงานแรกเขายังไม่ได้ให้ชุดทำงานใช่ไหมคะ จนกว่าเขาจะบรรจุให้เนาะ ก็ใส่ชุด เอ่อ เสื้อผ้าที่เรามีแหละ พอดีมันเป็นช่วง ไม่ ไม่ร้อนไม่หนาวอะ ช่วงเขาเรียก อ่า ช่วงฤดูใบไม้ผลิพอดี ช่วงเดือนเก้า เดือนสิบ อย่างเงี้ยค่ะ พอนิ่มเข้าไป อ่า เป็นคนแรก แล้วก็จะมีอีกทีมหนึ่งตามนิ่มเข้ามาอีก ห้า คน คนญี่ปุ่น เราเข้าไปตอนนั้นคนต่างชาติแค่คนเดียว โอ้โฮ เราก็นึกว่าโรงงานนั้นจะมีต่างชาติ ไม่มีค่ะ มีแต่คนญี่ปุ่น และเราต่างชาติคนเดียว เข้าไปเขาก็ให้ อ่า ให้การต้อนรับอย่างดีนะคะ อ่า เข้าไปเพื่อนๆ พี่ๆ รุ่นพี่เนาะ แล้วก็รุ่นน้องอะค่ะ อายุน้อยกว่าเราเนาะ แต่เขาก็เป็นรุ่นพี่เราอะ เพราะว่าเขาทำงานก่อนเรา ยังไงซะเขาก็ต้องเป็นรุ่นพี่ ยังไงก็ต้องเรียกรุ่นพี่อะค่ะ ก็ไปทำงานอยู่โรงงานที่นั่น ก็เริ่มทำงาน กว่าเขาจะบรรจุให้ ก็ใช้เวลาหนึ่งเดือน ก็นุ่งกางเกงยีนเสื้อยืดไปทำงานนะคะ อย่างเท่เลยอะ อยู่คนเดียว <chuckles> เพราะว่าคนญี่ปุ่นเขาใส่ชุดทำงานของเขาใช่ไหม เขาจะมีชุดประจำโรงงานของเขาให้เรียบ เรียบร้อยอะไรเงี้ย โอ้โฮ พอไปจะได้แต่เพื่อนผู้หญิงอะ ผู้ชายไม่กล้าคุยกับเรา คือ คือรู้เลยค่ะ ทำไมผู้ ผู้ชายญี่ปุ่นไม่กล้าคุยกับเรา ผู้ชายญี่ปุ่นขี้อายนะคะ นั่นแหละ โอ้โฮ ถ้าใครคิดจะหาแฟนญี่ปุ่นเนี่ยนะ คุณต้องจีบเขาเองนะคะ อย่ารอให้เขาจีบคุณนะ บอกไว้ก่อน เพราะว่า อ่า คนญี่ปุ่นน่ะ ผู้ชายเขาไม่จีบผู้หญิงค่ะ ต้องผู้หญิงจีบผู้ชายนะคะ นั่นแหละก็คือ อ่า มันก็จะเป็นอะไร
ถ้าใครสนใจที่จะแต่งงานกับคนญี่ปุ่นนะคะ จีบได้เลยนะคะ ผู้ชายญี่ปุ่นไม่จีบสาวนะคะ โอเคนะคะ อี พี นี้นิ่มก็คงขอจบไว้แค่นี้นะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรที่จะถาม ก็ถามมาใต้คลิปได้เลยนะคะ นิ่มก็จะตอบทุกคำถามค่ะ ขอบคุณค่ะ รักนะจุ๊บๆ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย